สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อพามาเที่ยวทุ่งทานตะวันลุงสายัณห์นะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ น้องกำลังออกดอกเบ่งบานเลยนะคะ สวยมาก อันนี้พี่มาวันธรรมดานะคะ คนก็เลยจะไม่มี ก็จะมีพี่แล้วก็พี่สาวสองคนนะ สวยมากเลยที่นี่เขามีบริการขายอาหารด้วยนะ อาหารตามสั่งน้ำก๋วยเตี๋ยวนะ สวยเนาะ ดอกจิ๋วๆก็ยังมีอยู่นะ ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ทุ่งทานตะวันสมุทรสาครนะคะ มาชมกันได้นะคะ เข้าฟรีนะคะ อยู่ใกล้กับศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ มาชมกันได้นะ เลยมานิดเดียวเอง มาตรงนี้คือทานข้าวได้เลยนะ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำแข็งใสนะคะ ขนมหวาน เดี๋ยวพาเดินชม ไปข้างบนเนาะ ไปค่ะ อันนี้เราอยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นพวกโซนเฟื่องฟ้านะคะ แล้วก็ดอกอะไรเงี้ย สีเหลืองๆเต็มเลย นี่มีถูกก็มีชิงช้าให้นั่งถ่ายรูปด้วยนะ นี่ก็คืออีกมุมถ่ายรูปได้นะ มุมนี้ก็สวยเนาะ ลงไปดูกันนะคะ ลงก็ระวังระวัง เดี๋ยวลื่นนะคะ เป็นบ่อ เป็นบึงเนี่ย เราลงมาด้านล่างกันนะคะ เข้าฟรีนะคะ มาชมกันได้นะ เราต้องมองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ถึงจะสวย ถ้ามองอย่างเงี้ยคือเหมือนน้องหน้างอลงมาเนาะ ถ้ามองอย่างเงี้ยสวยนะ นี่นะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงที่ไหนนะคะ คนสมุทรสาครหรือใกล้ๆสมุทรสาครมาเที่ยวกันได้นะ ใกล้กับศาลพันท้ายนะคะ น้องกำลังบานนะคะ ตอนนี้น้องยังบานไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะ ดูสิ ที่จริงตรงนู้นน่ะเต็มเลยนะ แต่น้องยังไม่ค่อยบานนะคะ น้องยังดอกจิ๋วอยู่ มาเที่ยวกันนะคะ
ไป
ตกไปไม่ต้องสงสัย
20 วิ
พอแล้ว หมดแล้ว